ทั้งสองท่านนี้ก็คือทนายนกกับทนายนงเป็นกรรมการ
สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพอลล่า
อ่าเขาเรียกว่ากรรมการอะไร
กรรมการเป็นกรรมการ
มาแล้ว
สอบ
พิจารณา
และ
สอบสวน
สอบสวนนะครับผม
Pornra มาแล้วจ้า
สอบสวน อ่า
เดี๋ยว
มารยาท
มารยาทนะครับ
มารยาทนะคะ
เดี๋ยวเราฟัง
มารยาท
เป็นกี่สมัยแล้วนี่
เรื่องการคุยเรื่อง
อย่าง
ก็เป็นมาตลอด
มารยาท
ปัจจุบันก็เป็น
นะ
ทนายความนะคะ
หมายว่า
หลาย
ก็
จาก
ปีแล้ว
เป็นมากี่สมัยแล้ว
พี่ทนายอุทัยและ
ประมาณ
ที่ที่ปกติ
ก็พี่ทนาย
ตั้งแต่
เขาเลือกเขาเลือกเขาก็ต้องเลือกใหม่
นงค์พี่ทนายนพนะค
อ๋อตั้งแต่
ตลอด
ะ
ครั้งที่แล้วนะคะนายกครั้งที่แล้ว
ไม่ไม่ครับ
เออใน
ครับ
ก็สองสมัยแล้วใช่ไหมอืมสองสมัยแล้วนะครับ
ใช่ตรงนี้เนี่ยยัง ค่ะ
ก็ส่วนผมทนายทนายอายุมากก็ไม่ค่อยไป ไม่มีเวลาจะไปสอบสวนใครแล้ว
ที่ไทยไม่ค่อยได้ไป เพราะว่าไม่ได้คุกคี
ผมก็ ชวนอยู่นะ แต่ผมว่าไม่ไม่ไม่ได้ คือไม่มีเวลาให้ประมาณนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้นี่ก็เราจะมาพูดคุยถึง <coughs> เอ่อมันญาติทนายนิดนึงเอาที่สำคัญนะ ตามที่ได้ปฏิบัติหน้าที่นั่นแหละ ส่วนมากเราจะเอาทั้งหมดออกอ่านก่อนไหม
ไม่ไม่ไม่ก็คือคำว่า
หรือยังไง
อะ
ทนายเนี่ยว่าต้องมองว่าเออคำว่าไม่นะครับ ผมตามข้อบังคับว่าด้วยมารยาทมารยาททนายนะครับ ผม คือต่อศาลไม่ปฏิเสธการขอแรงนะครับ ผม ไม่หมิ่นศาล
คือ อืม
ไม่สร้างหลักฐานเท็จ ไม่ลวงศาลไม่เสี่ยมสอนพยาน อันนี้ในเกี่ยวกับสศาลนะครับผม
อ่าใช่
เอาเอาเอา
ทีนี้ต่อต่อต่อ
หยุดก่อนหยุดก่อนนิดนึง
ฟังก่อนโอเค
นะตัวนี้ท่านท่านอาจจะงงนะ ไม่ไม่อะไรนะอะไรไม่ปฏิเสธศาลขอแรงใช่ไหม
ไม่เป็นศาลขอแรงครับผม
ก็คือถ้าศาลขอแรงมานี่ทนายทุกคนต้องทำนะครับ ไม่ใช่ว่าโอ้โหขอแรงมา ฉันจะแบบว่าฉันไม่ว่างฉันอะไรนี่จะมีปัญหาเรื่องศาลจะรายงานมารยาทไปที่สภานะครับ
อันนี้อันนี้ลงเสริมได้ไหมคะ
อ่าได้ได้
บางบางท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้เบสิกตอน ก็คืออย่างนี้นะคะ คดีคดีอาญาเนี่ยนะคะ ที่ว่าประชาชนทั่วไปถูกฟ้องเนี่ย ตอนนี้เนี่ยทางเอ่อก็มีกฎหมายออกมาใหม่เลยว่า ถ้ามีโทษจำคุกเนี่ยเอ่อจำเลยเนี่ยสามารถที่จะร้องขอต่อศาลเนี่ยนะเพื่อที่จะให้ศาลเนี่ยแต่งตั้งทนายความให้เพื่อที่จะช่วยเหลือสำหรับประเด็นนี้มันก็คือเป็นประโยชน์กับกับคนจนนะคะ สมัยก่อนๆเนี่ย ถ้าไม่มีเงินจ้างทนายเนี่ยจำเลยเนี่ยก็จะต่อสู้คดีไม่ได้ หรือไม่งั้นก็เสียเปรียบ เพราะว่ามันเป็นของเราเนี่ยมันเป็นระบบกล่าวหานะคะ ดังนั้นเนี่ยตรงนี้เนี่ยศาลเนี่ยท่านจะถามจำเลยว่า เออคุณถูกฟ้องเนี่ยต้องการทนายไหมประชาชนทั่วไปตอนนี้พวกเราเนี่ยนะคะ ต้องฟังดีๆนะคะ ถ้าศาลถ้าเราไม่มีเงินจ้างทนายเราต้องแจ้งศาลนะคะ ว่าให้หาทนายให้ ท่านก็จะท่านก็จะแต่งตั้งทนายให้ตาม ตามไม่นั่นด้วยนะคะ ก็คือว่าบางคดีเนี่ยคดีเล็กเนี่ยอาจจะมีทนายที่อายุอายุว่าความยังไม่เยอะท่านก็อาจจะจากบัญชีนี้อย่างเงี้ยค่ะ ท่านจะขึ้นบัญชีไว้แต่ละศาลนะคะ แต่ว่าถ้ามันเป็นคดีใหญ่คดีที่มีโทษสูงนะคะ ก็จะแต่งตั้งทนายที่มีประสบการณ์นะคะ แล้วก็อายุว่าความสูงเพื่อที่จะให้ได้ทำหน้าที่ดูแลนะคะ ตรงนี้เนี่ย เกี่ยวกับคดีมัญญาตินี่มันจะมีว่ามัญญาติต่อคู่ความต่อศาลอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไล่ไปทีละอันดีไหม
โอเคเมื่อกี้ที่พี่อุทัยที่พี่
ต่อไป
ต่อศาล
นพ
อ่าตัวตัวนั้น
ที่พี่นพพูดเนี่ยมันต่อศาลนะคะ
ใช่ต่อสารและต่อทีนี้มีอะไรบ้างครับ
อ่าทีนี้ค่ะอ่าเอาพี่นพ
ทีนี้ต่อต่อตัวความนะครับผม
ต่อตัวลูกลูกลูกความใช่ไหมต่อตัวความทั่วไป
ใช่ใช่ลูก
ลูกความ
อ่าโอเคครับ
ความมีมีอยู่สิบข้อคือไม่ไม่ยุยงนะครับผม
โอเค
ไม่ยุยงให้เขาฟ้องกัน
ไม่ ใช่คือไม่ใช้อุบาย ต่อผู้ความ
อ่าอ่านอ่านไปก่อนก็ได้ได้ให้พี่
คือ ไม่หลอ
อ่านไป
อุทัย
กลวงให้เขาหลงเชื่อ
ก่อนก็ได้
ไม่อวดอ้างว่าเก่ง
ค่ะ
ไม่อวดอ้างว่าวิ่งเต้นได้ยอมรับหรือเอาความรู้ไปเป็นปรปักษ์นะครับผม
ค่ะ
ไม่ทิ้งคดี
ค่ะ
ไม่ละเว้นหน้าที่ ไม่ใช้อุบายเพื่อให้ได้ค่าว่าความเพิ่ม
ค่ะ
ไม่ช่อโกงหรือยักยอกตัวความอันนี้มีสิบสี่อย่าง
โอ้ตัวนี้แหละเอาเอาตัวนี้เป็นหลักนะตัวต่อไปอาจจะไม่เอาก็ได้เอาตัวนี้เลยนะ
อ่า โอเค
ไม่ยุยง
อัน
อ่า ไม่ยุยง ไม่ยุยงนี่ผ่านก็ได้เนาะ
ไม่ยุยง ไม่ยุยงอ่ามันก็เป็นประเด็นสำคัญนะแล้วก็เกิดบ่อยๆนะก็คืออย่างนี้ค่ะตัวอย่างก็ได้อะตัวอย่างอะทนาย
เอาเอาเอาให้ให้ให้กรรมการพูดเลยนะ
ก็คือว่าก็คือว่าตรงนี้เนี่ยเอ่อถ้าเวลาเราเป็นคดีในส่วนมากงงกับพี่นกเนี่ยนะคะ บางทีมันจะเป็นคดีครอบครัว คดีที่พี่น้องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือไม่งั้นเอ่อไม่ใช่ทะเลาะก็คือความที่ไม่เข้าใจกันอะ
มีขัดแย้งในบางข้อตกลงกันไม่ได้ไม่เข้าใจ
อ่าความที่ไม่เข้าใจกันเนี่ย บางทีเราเป็นทนายเนี่ยนะเรามีหน้าที่ที่ต้องให้คำแนะนำเพื่อให้เกิดความปองดองแต่บางทนายบางท่านนี่ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ เล็กๆน้อยๆทำเป็นประเด็นแล้วมีการยุให้ฟ้องกันอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้แหละข้อนี้แหละสำคัญก็เลยมันจะทำให้ เพราะว่าการใช้กฎหมายเนี่ย ไม่ใช่ว่าใช้เพื่อที่จะชนะกันอย่างเดียวนะคะ เราเป็นทนายเนี่ย
คุณสายพินบอกว่าเขาเข้าทุกข้อเลยเอาทนายนกเอาทำไมน้ำเย็นล่ะทนายนกเอาน้ำอุ่นไหม
น้ำร้อนใช่ไหมครับ
ทำบุญครับ
เอาน้ำอุ่นไหมเอาน้ำอุ่น ตอนนี้ช่องช่องลุยสานนี่บริการอย่างเดียวนะครับ กรุณาไป
ไม่ยุยงตรง
ไปไปส่งเสริมช่องลุยสานเนี่ยนะเนี่ยลุงสุธีมาแล้วโนดอยู่ช่องลุยสานหน่อย
เออ ไม่แล้วก็ไม่ยุยง
ไปแต่ดูอ๋อ
นี่ก็คือคือถ้าเกิดกรณีว่าเขานั่งสามารถปรองดองกันได้ถ้าทนายเพื่อเพื่อ
ค่ะ เราก็จะต้อง มุ่งมั่นให้ปองดองเนาะ
ใช่ไว้ปรองดองกันจนกว่าเขาจะมีความขัดแย้งที่ลงตัวกันไม่ได้เองนั่นเป็นไม่เกี่ยวกับเรา แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ทนายบอกช่องทางเพื่อที่ให้การฟ้องร้องเกิดขึ้นเนี่ยนั่นก็เป็นการยุยงนะครับ
มันก็ทำให้
แจ้ง
มันก็ทำให้สถาบันครอบครัวเนี่ย
ทำให้เกิดการเกิด แตกแยกนะครับผมก็คือตัวนี้เป็นข้อบังคับที่ที่ที่ทางข้อกฎหมาย
แตกแยก มีเยอะค่ะ
ก็
เขากำหนดมา
โอเค
เอ่อตัวนี้ให้บัให้กระชับนะ ทุกข้อเลยไล่มา
ค่ะ
ครับผม
ทุกข้อ แต่ให้กระชับ
ไม่ใช้อุบาย ไม่ใช้อุบายก็คือไม่ใช้อุบายที่จะ
ก็ดูได้ดูได้ทั่วไปอยู่แล้วไล่ไล่มาเอาที่สำคัญนะครับเพราะเวลาเรา
ที่ เออใช่เออ ไม่หลอกลวงให้เขาหลงเชื่อ ไม่หลอกลวงให้เขาหลงเชื่อ บางทีการให้ บางทีการให้ข้อกฎหมาย
ว่า
การให้คำแนะนำในข้อกฎหมายเนี่ย
ความหมายที่ผิด
อาจจะบิดนิดนึงก็จะทำให้ลูกความเนี่ย
เชื่อ
เชื่อแล้วก็ทำเพื่อให้ตัวเองน่ะ มีคดีเพิ่มขึ้นเอางี้ดีกว่า อย่างนั้นน่ะประเด็นอย่างนั้น
ทั้งๆที่บางทีคดีนั้นอาจจะ
น่าจะไปทางนี้น่าจะมันมีสองทางทางนี้เนี่ยไปแล้วมีการทะเลาะกันขึ้นอีกทางนี้เนี่ยไปเนี่ย
ไม่ได้ค่อน ใช่
คดีจบ บางคนอาจจะไม่ไม่อยากให้คดีจบ ไปทางนี้อะไรเงี้ยโอ้ยสารพัดแม่น้ำ
ก็ผิดก็ผิด
เขาก็หลงเชื่อก็ผิด
ต่างๆก็คล้ายๆกัน
มารยาทได้เนาะถ้าสืบได้อย่างนั้นก็ผิดมารยาทนะครับ
ใช่ ไม่อวดอ้างว่าเก่ง อ่า ตรงนี้
อ่าตัวนี้ไม่อวดอ้างว่าเก่งนี่เอ็ดผมโดนด้วยปะเนี่ย
เรา
ผมไม่ได้อวดอ้างว่าเก่งนะผมอวดอ้างว่าจบจบเรียนเรียนจบ จบประมาณสูงขึ้นนิดนึงนะไม่ได้เกี่ยวกับเก่งไม่เก่งนะ
คำว่าเก่งก็คือ
เอา ผ่านไปเถอะ
โอเค ไม่อวดอ้างว่าวิ่งเต้นได้อ้าวไม่ไม่เกี่ยวนะ
เดี๋ยวมันเข้าเรา
เพราะว่าเราอ่ะจริง
อ่า
ๆ แล้วทนายเนี่ยโอเคนงจะพูดอย่างนี้ ทนายความเนี่ยโดยปกติการที่ได้เป็นทนายเนี่ยเนาะหนึ่งต้องจบนิติศาสตร์เนาะจากมหาลัยสองพอเราจบนิติศาสตร์แล้วเนี่ยเราก็ไปสอบใบอนุญาตทนายความนะคะอ่าคุณสมบัติก็คือต้องจบปริญญาตรีที่สภาเขารับรองแล้วก็ที่เอ่อนิติบัณฑิตรับรองเนาะพอเราสอบได้นะ เราก็จะได้ใบอนุญาต ในขณะที่เราเรียนจบเนี่ยการการที่เราจะไปสอบผู้พิพากษาหรือว่าอัยการเนี่ย เราจะต้องมีอีกคุณสมบัติหนึ่งคือต้องจบเนติบัณฑิตไทยนะคะ ตรงนี้แหละมีทนายบางส่วนที่เขาอาจจะมุ่งไปเป็นทนายก็ได้ แล้วก็เป็นอัยการก็ได้เป็นศาลก็ได้เขาก็จะเรียนเพิ่ม หลักสูตรนี่ก็จะมีหนึ่งปีก็คือว่าสารบัญญัติหนึ่งครึ่งปีเอ้ยหนึ่งครึ่งปีใช่ไหมพี่โรคือหนึ่งเทอม
ครึ่งปีวิธี
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
โอเคให้พี่อุทัย
ขอสวัสดีพี่ชาติไอ้คุณชาติชายกันซีสติกเกอร์ให้ เดี๋ยวเราต้องดูแลกันซื้อสติกเกอร์ให้เป็นพิเศษ ขอบคุณมากนะพูดเล่นนะดูแลทุกคนนะครับ อะไรนะถามอะไรเมื่อกี้
ไม่ต้องพูดถึงคุณสมบัติของของการเป็นทนายบางคนที่บอกเพราะว่าพี่อุทัยพูดเรื่องว่าอวดอ้างว่าเก่งอะไรเงี้ยนงอยาก
เอ่อเอ่อ
ไม่ใช่ไม่ใช่ว่ากดการ
จะพูดอย่างนี้
เอ่อเมื่อ
เก่ง
ไม่ใช่
กี้พูดคำถามคืออะไรเอาคำถามเลยถามว่าอะไรเมื่อกี้เรื่องอะไรเรื่องนี้
ก็คือว่า
เรื่องก็คือเนติ
เหรอ
เรื่องนี้
บัณฑิตเพราะ
ว่า
เนติ
ว่าเราต้องการที่จะเข้าไปคือจบนี้แล้วก็คือมีสิทธิ์ที่จะไป
ว่ายังไง
อ่าเป็นสอบผู้พิพากษาเออเป็นสายงานได้
เปลี่ยนสายเปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนสายงานเป็นเป็นผู้พิพากษาหรือเป็นอัยการได้
ก็คือเปลี่ยนสายงานนี่คือไปสอบนะครับไม่
แล้วก็ ใช่
ใช่ไม่ไม่สอบนะไปสอบได้
ไม่ใช่จบแล้วได้เลย
ก็คือว่า
เลย
ขอบคุณพี่พี่อุไรวันนะครับที่ซื้อสติกเกอร์ให้
เหมือนเนนี่มันก็จะคล้ายๆกับมันก็ไม่มันไม่เกี่ยวกับว่าปริญญาโทนะ มันคนละอันเหมือน
โกโกลานเป็นเขาเรียกว่านี่นี่นี่เขาเรียก
คำว่าเน อ่ะ
เนติบัณฑิต
ว่า
อ่ะลองดู
อ่าเนติบัณฑิตก็คือ
ผู้ชาย
ใบประกาศนะครับ เป็นใบประกาศนะ
วัด
ไม่ไม่ใช่อ่าอ่าใบปริญญา บางคนอ่าจะบอกว่าเป็นมหาบัณฑิตมหาบัณฑิตก็บอกว่าอย่างนั้นไม่ใช่นะครับ
จบโทหรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ ไม่ใช่
นั่นนั่นคือสายสายการศึกษาจะเป็นปริญญาโทจะเป็นมหาบัณฑิต ตัวนี้เป็นใบประกาศนะครับ ของเนติบัณฑิตเพียงแต่ว่า
ตรงนี้เนี่ยนงมองอย่างนี้นะคะ ว่าเนติบัณฑิตนี่คือเป็นผู้เชี่ยวชาญในการใช้กฎหมายมากขึ้น
อ่ะ แล้วก็ตัวตัวนี้เนี่ยที่ที่เราเรียนกันข้ามเพียงเรียนกัน
อืม
เพราะให้องค์เขาเรียกว่าอะไรคุณสมบัติในการสอบอัยการ
อ่า แล้วก็ผู้พิพากษา
อ่าแล้วก็ผู้พิพากษา
DSI ด้วยนะ
มีก็คือต้องต้องจบเนนะถึงถึงจะถึงจะมีสิทธิ์สอบ
มีสิทธิ์เข้าไป สอบได้
อ่าใช่
นะครับ
เราก็ใช้ตัวนั้นสองอย่างนะครับผม
ใช่สองอย่างเนี่ยต้องมีถึงจะมีสิทธิ์สอบนะคะ แล้วก็ต้องเป็นทนายมาก่อนว่าความไม่น้อยกว่ายี่สิบคดีอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คุณหมวยเอจิ คุณหมวยโอนิชิบอกว่าสวัสดีทนายทั้งสามสวัสดีครับคุณ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณห
หมวย
ผม
มวย
ครับ
ก็คือว่า
พวกเราพวกเราตัวนี้นี่เอายาวไม่ได้นะเพราะว่าเยอะเอาอวดอ้างว่าเป็น
โอเค
วิ่งเต้น
ไม่อวดอ้างว่าวิ่งเต้นได้
วิ่งเต้นได้ อันนี้มีสำคัญนะ
ตัวนี้มีบ่อยนะ
คือ คือตรง
มี
เพราะว่า
นี้เนี่ย
มีมีประจำเลย
ตรงนี้เนี่ยนะคะบางครั้งเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้อวดเขาอาจจะไม่ได้บอกว่าฉันวิ่งเต้นได้ อันนี้บางครั้งเนี่ยในในในปัจจุบันที่มันเกิดเรื่องอยู่เดี๋ยวนี้นะ ที่มันเกิดเรื่องอยู่ในกลุ่มเราเดี๋ยวนี้นะว่า
กลุ่มทนายนะครับ
รู้จักคนนั้นเนี่ยจะไปตรวจสอบนั่นนี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นการมาพูดว่าฉันรู้ฉันรู้แต่วิธีการน่ะ ก็คือการกระทำหรือคำพูดเนี่ย ที่สอบไปอย่างนั้นเนี่ยหนูว่ามันมันจะเข้าหรือเปล่าตรงนี้ก็ดูดูกันนะคะ
ต้องดูกันแต่ส่วนมากนะ
เออ
ส่วนมากก็คือผมจะพูดนิดนึงเล่ห์เหลี่ยมทนายบางครั้งเนี่ยที่ที่กำหนดตัวนี้ไว้เนี่ยก็คือหลอกเอาเงินเขาก็คือบอกว่ารู้จักคนนั้นคนนี้จะวิ่งเต้น
ใช่ เออ
เอามาสามแสนนะผมจะวิ่งเต้นให้เนี่ยประมาณนี้นะเออเหมือนกับใครที่ใส่หน้ากากว่าเขาไม่ใช่ทนายเนาะตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้คือเขาหลอกเอาเงินนะครับเออแล้วก็ถามว่าจริงไหมหรือไม่จริง
ใช่
คือพูดปั๊บผิดมันยากเลยนะ เพราะว่าเรามาต่อสู้คดีไม่ใช่เราเป็นนักวิ่งเต้นเนาะเราไม่ใช่ท่าอื่นนะ <laughs> เอาโอเค ต่อไปมันใกล้จะถึงจุดไคลแม็กซ์แล้วนะ
คือ เปิดเผยความลับและเอาความรู้ไปเป็นปรปักษ์ต้องอธิบายความรู้ด้วยนะครับ ว่าคือความรู้อะไร
ข้อสิบเอ็ดข้อสิบสามนะ โอเค
เอาความรู้นงหมายถึงว่าเอาเอา
เอาตัวนี้สำคัญแล้วตัวนี้เป็นข้อสำคัญนะเอา
เออตรงนี้แหละ แต่งหน้า
คืออะไร
ข้อสิบคือไม่เปิดเผยความลับ หรือเอาความรู้ไปเป็นปรปักษ์กับผู้ความนะครับผม
อ่าโอเคอ่ะอธิบายเลย
คือคือเปิดเผย
ท่านกรรมการทั้งสอง
เปิดเผยความลับก็คือ เมื่อเป็นตัวเมื่อเมื่อเขาได้เป็นทนายหรือเป็นเป็นลูกความเราเขาต้องมีเขาก็ต้องเปิดเผยข้อมูลที่เขาต้องต่อสู้คดีนะครับผม
อ่า
เพื่อให้ได้ความยุติธรรมจากศาลเพราะว่าศาลเป็นผู้ตัดสินใช่ไหมครับ เราก็นำข้อเสนอตัวนั้นเข้าไปทุกอย่าง
คุยให้ทนายฟังหมด
ที่มี ผู้จะฟังหมดทุกอย่างนะครับ ผมข้อเท็จจริงที่มีอยู่ต้องพูดให้ฟัง เราจะมีทางออกยังไง เรามีทางแก้ยังไงครับกับ ผู้
ประเด็น
บางบางครั้งอาจจะมีเอกสารด้วยใช่ไหม
ประเด็นนั้นเราก็ใช้ มีเอกสาร
ใช่
อ่า
เยอะ
เอา
บางครั้งมี
นะ
ทุกอย่าง
เอกสาร
ครับเอา
ให้
ด้วย
ทุกอย่างให้นะครับผมนั่นคือ
ก็คือ คือเชื่อใจทนายก็ให้หมดนะ
อ่า เพราะว่าทนายเนี่ยเรา
ใช่ใช่นั่นคือความรู้และความลับของผู้ความนะครับผม
แล้วเอาพวกเอกสารเหล่านี้นี่ไปใช้ที่จะมา
ไปไปใช้
ที่จะมาฟ้องร้องหรือร้องเรียน
ใช่ ทุกอย่าง
ตัวความเองนี่ได้ไหม
อืมมันเป็นปรปักษ์นะครับคำว่าความรู้ก็คือส่วนนี้แหละครับคือความรู้
ก็ส่วนนี้แหละ
รู้ว่าพวกลูกความเรามี มีมีข้อมูลยังไงจุดแข็งยังไง
มีจุดอ่อนจุดแข็งยังไง
จุดอ่อนยังไง
จุด
มีข้อมูลทุกอย่างที่มีในมือของของตัวเองอ่ะเป็นความรู้จากตัวความนะครับ ผมไม่ใช่ความรู้ของบทนักไอ้ตัวความรู้เป็นทนาย แต่ความรู้กฎทั้งของลูกความที่จะเอาไปสู้คดี
ก็คือ
เอาไปเป็นปรปักษ์กับกับ
รู้
อ่ะเดี๋ยวพี่
รู้สิ่งที่รู้สิ่งที่ตัวความเป็นเนาะ
ใช่ใช่ใช่
แล้วเอาเอาเอาความรู้อย่างนั้นไปไปเป็นปรปักษ์กับตัวคู่ความทีนี้คำถามนะคำถาม
ใช่
กรณีนี้ต้องเกิดในขณะเป็นทนายไหม
ขณะที่เกิด
อ๋อไม่ไม่
เออไม่ไม่
คือเสร็จคดีไปแล้วนี่ได้ไหม
โอ้
ไม่ได้นะครับ
ยังยังเหมือนเดิม
คือมันจะผูกพันคุณตลอด
ผมยังผูกพันตลอดเลยนะครับ
ตลอดชีวิตใช่ไหม
ใช่ใช่
หากคุณอยากพูดคุณทำอะไรวิธีทำร้องในโอ่งใช่ไหม
คือว่าอะไรก็ตามที่เอออันนี้น้องน้องขอเอ่อเสริมนิดนึงนะคะ
คือ
ที่บอกว่าความรู้ที่ได้จากตัวความก็คือว่าโดยปกติเวลาเราเป็นทนายเนี่ย เราเอาความจริงเลยเราเป็นทนายเนี่ยนะคะ เราก็จะเอาส่วนมากลูกความแล้วต้องสอบลูกความก่อนนะคะ ว่าเรื่องเป็นมายังไงนั่นนี่แล้วเขาก็จะเอาเอกสารที่มีอยู่ในมือน่ะให้ อันนี้ก็คือสิ่งที่ได้มาจากลูกความแล้วนะสองเราในฐานะทนายเนี่ยยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอ่ะก็คืออย่างที่เราพูดถึงว่ามีการไปค้นเอกสารน่ะ ตัวความค้นได้แค่หนึ่งอ่าทนายค้นได้แบบ ไม่มีขีดจำกัด
ไม่จำกัดใช่
ก็คือก็คือ
ทุกหน่วยงาน ด้วย อ่า
ค้นสามารถตรวจค้นในสำนวนก็ได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่
แล้วก็แน่นอนทนายต้องย่อมรู้ลึกตื้นลึกหนาบางยิ่งกว่า
ใช่
ตัวความ เพราะว่าอะไรสู้ได้อะไรสู้ไม่ได้นี่เขาจะมีความรู้ในในและในสิ่งอย่างนี้อยู่แล้ว
ใช่
แล้วก็สามารถเรียกเอกสารอย่างอื่นจากหน่วยงานอื่นได้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่มันที่ดินเนี่ยเรารู้ถ้าเราอยากจะเจาะจุดนี้ อ่าผมใช้ประจำก็คือ แล้วทีนี้แต่เราไม่มีเลขโฉนดจุดนี้ ก็อาจจะไปหาเลขโฉนดข้างเคียงอย่างเงี้ยค่ะ เราสามารถที่จะทำได้ แล้วก็สามารถที่จะเพื่อให้เข้าไปสู่ตรงนั้น เราในฐานะวิชาชีพเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยค่ะ
น้องเขาบอกว่าตั้งกล้องให้เห็นหน้าทุกคนหน่อย
อ่ะพี่อุทัย
<laughs> โอเคขอบคุณนะที่เตือน
พี่พี่อุทัยก็อยากมีไหม
ก็เห็นแล้วเห็นหมดทุกคนแล้วเนี่ย เห็นหมดทุกคนแล้ว
อ่ะพี่อุทัยเสริมนะคะ
ของของเราเห็นไม่เยอะก็ไม่เป็นไร ทีนี้นะ หลายคนก็จะมุ่งอยู่ว่า กรณีเกิดกับชัยพลในช่วงนี้เนี่ย มันเป็นอันนี้หรือเปล่าผมจะไม่วิเคราะห์ถึงนะครับ แต่จะถามก็คือสิ่งที่เราถามเมื่อกี้นี่แหละว่า มีใครบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้ผมจบคดีแล้ว ผมทำอย่างนี้ได้นี่ ก็ถามกรรมการทั้งสองท่านว่าเป็นไปได้ไหมแบบนี้ คือเสร็จเรื่องเขาแล้วเนี่ยเอามาถล่มเขาคืนนี่ได้ไหม
ไม่ได้ครับผม
ไม่ได้ผิดมารยาทเนาะ
ผิดมารยาทครับ
ใช่ ใครก็รู้ทนายรู้หมดแหละ
ก็ถือว่า ได้
นะ
แล้วตอนนี้วิธีการให้ให้ข้อมูลของท่านเนี่ยนะของท่านคนนั้นอ่ะ
ตอนนี้
ก็คือว่าท่านจะท่านจะพูดบ่อยๆเลยว่า ผมรู้มา ผมรู้มา ผมรู้มา
ใช่ใช่ตัวตัวนี้มันมันเข้าข้อกฎหมายหมดนะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะแบบคุณพูดออกมาเนี่ยยิ่ง ยิ่งพูดยิ่ง
อยู่ในอยู่ในข่าว
อยู่ในข้อ
ยิ่งพูด
ช่องเจ็ดก็เยอะเนาะ
ยิ่งมันลองบอกไว้
ยิ่ง
อ่า
ก่อนเลยเออ
เอาเอาตัวนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเอ่อพวกเราสะใจมากเกินไปจะ <laughs> ทุบโทรศัพท์ทิ้งก่อน
ไม่เปิดเผยความลับ
เนี่ย ดูต่อไปก็คือไม่ทิ้งคดีอ่ายังมีอีกไหมเห็นว่า
ไม่ทิ้งคดี มีไหมประเด็นทิ้งคดี
มีเห็นว่ามีคดีสองคดีนะที่เห็นว่าบางคนยังทิ้งคดีไปก็คือกล่องดำกับพระพุทธชินราชนะ
กองด
อ่ามันก็ผิดไหมล่ะ
ครับ ก็ก็ยังอยู่ในข่ายที่ผิดมารยาททนายความอยู่นะ
มันชัดเจนมันชัดเจนนะมันชัดเจนไม่ต้องตีความเลย คุณทำคดี
ก็ทิ้งคดีนี่ไม่ได้นะครับ
อ่า
ก็
มันจะมีว่าว่าจะทำอะไรบ้างอ่า
ไม่ละเว้นหน้าที่
ถ้าทิ้งคดี
ไม่เว้นละเว้นหน้าที่ก็คือมีหน้าที่ต้องนำเสนอข้อมูล
อ่า
ให้ชัดเจน
ตอนนี้ก็เข้าอีกไหมเนี่ยอ่า
เขาชัดเจนต่อศาลก็คือข้อต่อสู้แต่ไม่เอา
เอกสารมีไม่เอาเข้าอ่ะ
อ๋อ
เข้าไปนั่นคือละเว้นหน้าที่มีหน้าที่ต้องทำ
อ๋อไม่ละไม่ละเว้นหน้าที่ทนายเนาะเช่น่มีเอกสารบางอย่างเนี่ย
ใช มีหน้าที่ต้องทำแต่ก็ไม่เอาไปปรากฏให้เห็นก็คืองดไว้ไม่ไม่ให้มี
แต่ก็ ไม่ไป
โอเคให้พี่อยู่
ใช่ ทำอืม
เออโอเค
ถ้าถ้าถ้าเราไม่เสนอข้อความเป็นจริงคือละตัวไอ้ตัวนี้ก็ละเว้นหน้าที่ใช่ไหมคือหน้าที่ทนายต้องต่อสู้เพื่อให้ลูกความได้ประโยชน์สูงสุดเนาะ
เราเว้น
อืม
<coughs> มีเอกสารบางอย่างนี่ เราไม่ไม่ยื่นเสนอต่อศาลนี่ก็เป็นการตัวนี้ใช่ไหม
ถูกครับ
ใช่ค่ะ
เอาตัวนี้
ถูกถูกถูกเลยนะ
มันมันมีผลทำให้คดีแพ้ได้
ที่จริงแล้ว ใช่
ใช่เป็นประเด็นเลยนะครับ
ที่จริงเอ่อทั้งหมดที่เราดูเนี่ยมันจะล้อเอ่อเอ่อมาตราหนึ่งห้าเจ็ดเลยนะตอนนี้เนี่ยคือมีหน้าที่ต้องทำคุณไม่ทำแต่ว่าตรงนี้เราเป็นเอกชนจะใช้หนึ่งห้าเจ็ดไม่ได้
ก็ก็ใช่
หน้าที่ต้องทำต่อตัวความหน้าที่ต้องสู้คดี
ขอบคุณมากครับสำหรับสติกเกอร์นะครับ คุณอาร์ตนะครับ
ถ้าคุณไม่ได้ใช้ความ คือไม่ได้มันจะมีเหมือนกับว่าล้มมวยน้องเคยตั้งประเด็นไว้ว่าคุณล้มมวยหรือเปล่าหมายว่าสู้คดีก็มีนะ ที่พี่อุทัยพูดเมื่อวานนี้บอกว่า กินสองทางอ่ะ มันจะเห็นเลยนะคะ ว่าโดยปกติคนที่มีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าคุณสู้ แล้วนักมวยเขาจะรู้เลยว่าทาง
16ทับ6 Pro Max แบบมีความคุ้มครองโรคร้ายแรง
นี้เหมือนกัน ใครก็ต้องมองออก ตอนนี้เปิดมาเลยว่าของมีอยู่ในมือคุณเอ่อคุณมีข้อแก้ตัวเล็กน้อยแล้วไม่เอาประเด็นสำคัญเข้าไปเนี่ยเนี้ยมันเป็นเรื่องของการละเว้นไหมอ่ะ เนี่ย แต่มันไม่ไม่ใช่หนึ่งห้าเจ็ดแต่ว่ามันเป็น แล้วมันยังสามารถนำไปสู่การฟ้องคดีแพ่งได้ด้วยนะเรื่องละเมิด เพราะว่าการจ้างว่าความเนี่ยมันเป็นสัญญาจ้างทำของ เราเป็นคุณมีหน้าที่ที่จะเป็นตัวแทนของโจทก์ของของคู่ความน่ะ ไปทำหน้าที่แทนคุณเนี่ยได้ละเว้นในการทำตรงนี้จนทำให้เขาเกิดความเสียหายเขาก็ฟ้องได้มีมีหลายส่วนนะคะ
ก็เสียหายเนาะ ก็ฟ้องฟ้องทางแพ่งก็ได้นะโอ้พี่นิทัศน์มาแล้วสวัสดีพี่นิ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ทัศน์
ผม
ค่ะพี่นิทัศน์
พี่นิทัศน์โอ้ฝีมือไม่ถึงเลย
พี่นิชาเมื่อไหร่เราจะได้มานั่งเสวนาด้วยกันสักที
เดี๋ยวนี้ เอาข้อต่อไปนะครับ คือ
นี่ไงตัวนี้
คือตัวนี้ไม่ใช้อุบายเพื่อให้ได้ค่าตอบแทนทนายเพิ่ม
ไม่ใช้อุบาย อืม
การที่เอาสมมุตินะ สมมุติว่าผมนี่จ้างทนายในกอนะ แต่นายกก็บอกเออมีคนหนึ่งที่อยากสนับสนุนผมเนาะก็บอกว่าได้ค่าทนายหรือยังนะนายกก็บอกว่ายังครับ ยังยังยังเนี่ย เป็นตัวนี้ไหม แล้วนายกก็จ่ายค่าทนายให้อีกทีหนึ่ง
ไม่ไม่อันนี้อันนี้เนี่ยนงมองอย่างนี้นะคะ คือที่พี่ไทยพูดนะนงหมายความว่ามันเป็นการให้โดยเสน่หามากกว่า จริง ๆ แล้วอะถ้าเวลาเราจะว่าความเนี่ยนะคะเราจะต้องคุยกันก่อนนะว่าเออค่าใช้จ่ายเนี่ย
สัมผัสตัวความ
ในคดีนี้หนูขอเท่านี้นะคะ แล้วทีนี้แต่ส่วนค่าใช้จ่ายในการเดินทางหรือว่าจิปาถะเนี่ย ถ้าเวลามีเขาจะแจ้งให้ทราบว่า เออ ตรงนี้เอ่อตัวความไม่ต้องช่วยจ่ายนะคะ เหมือนนงเนี่ยว่าความที่อำที่อุดรอย่างเงี้ย เออค่าว่าความจะต่างหากนงจะบอกกับลูกความชัดเจนว่าค่าวิชาชีพเท่านี้ แต่เมื่อไหร่ที่มันเกิดค่าเดินทางหรือค่าอะไรเนี่ย ที่ทนายเอ่อจำเป็นต้องใช้เนี่ย
ก็คือข้อข้อนี้เนี่ย คือเรื่องที่ว่าใช้อุบายเพื่อให้ได้เงินเยอะ
อ่า
ได้เงินเพิ่ม
เออ
อาจจะบอกว่าไม่
อันนี้มันมีประเด็นเพิ่มขึ้นนะเออโอเคให้พี่อุทัยลอง
คือเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้นิดนึง เช่น บางครั้งนี่ไม่ไม่จำเป็นต้องมาศาลหรอก ก็บอกว่าผมจำเป็นต้องไปศาลนะไปถ่ายนั่นถ่ายนี่เนี่ย
อืม
ขอค่าเดินทางหน่อยห้าพันอย่างนี้นี่เป็นตัวนี้ใช่ไหม
ถ้าอุบายได้
เป็นอุบายที่อยากได้เงิน
เออ
การ
เพิ่มขึ้น
เออถ้ามันเป็น
ได้
ทั้งทั้งที่ไม่จำเป็นต้องไปอ่าไม่จำเป็นต้อง
เออ อันนี้มันก็เป็นหลอกลวงอยู่ในตัวด้วยนะ
ใช่
ไป
อืม
ใช่
แต่เราบอกว่าเราต้องไปนะ
อืม
อ่าทั้งทั้งที่โทรโทรศัพท์ถามศาลก็ได้ใช่ไหม
เออใช่ใช่ใช่อย่างนั้นก็ได้
แต่เราก็บอกว่าขอค่าเดินทางหน่อยห้าพันน่าจะอยู่ในกลุ่มนี้นะ
ใช่ตัวที่กรมนี้ด้วยครับผม
ส่วนเมื่อกี้นี่ว่า ส่วนเมื่อกี้นี่หลอกคน FC ว่าขอ <laughs> ยังไม่ได้ ก็ขออีกทางหนึ่งเป็นขอสองทางนี่ไม่อยู่ในกลุ่มนี้
ไม่เกี่ยวกันน้องว่ามันน่าจะเกี่ยวกันมันขึ้น
ไม่ใช่กลุ่มต้องต้องได้จากตัวความ ขึ้นกับได้ตัวความนะครับผมตัวนี้ต้อง
คือ คืออย่างนี้การกระทำเนี่ยนะคะมันจะต้องคือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างอย่างที่ทนายพูดเมื่อกี้ว่า
หลักจุดนิ่งตัว
เออ พอไหมไม่พอตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าเขามีความรู้สึกว่า เออเขาอยากจะถ้ามีอะไรจะ
ด้วย
support ได้เนี่ยนะก็บอกนะอะไรเงี้ย มันก็เป็นเรื่องที่ทางทนายนี่ต้องพูดคุยกับเขาอย่างชัดเจนตรงไปตรงมา อย่าหลอกลวงมันจะเราต้องอย่าลืมเรื่องข้อหาฉ้อโกงเนี่ยนะ
ตัวนี้ไม่ตัวที่
อืม
สิบสี่คือไม่ฉ้อโกงหรือยักยอกตัวความ
อ่า ก็หลอกลวงตัวความนี่แหละมันก็คือมันใกล้เคียงกันพวกนี้เนี่ย
ตัวนี้เนี่ย ในในในกลุ่มนี้นี่จะใกล้เคียงกันเนาะ
บางที ใช่ใกล้เคียงกันค่ะ
ก็คือไม่ฉ้อโกงหรือยักยอก
มันก็เป็นการใช้กลอุบายเพื่อให้ได้เงินเพิ่มไหมล่ะ
ความ อ่าประมาณนี้มันอยู่ในประมาณเดียวกันเนาะ
แต่บางที ข้อหาเออ ข้อหาเนี่ยเออตอนนี้เนี่ยนะผมเนี่ยรับข้อหานี้นะ
ใช่ครับ
แต่ว่ามีข้อหานี้เพิ่มนะ ผมต้องสู้นะ จริง ๆ การทำงานมันอยู่ในมันอยู่ใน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 กรอบของสิ่งที่เราจ้างว่าความ แต่ก็บอกว่าเนี่ยข้อหามันหนักขึ้นนะ ผมเนี่ยจะต้องใช้ความรู้ความสามารถมากขึ้นนะ ผมจะต้องขอเพิ่มขึ้นนะ
ขอค่าข้อความเพิ่ม
อะไรเงี้ยเนี่ยใช้กลอุบาย ถ้าเวลาคือมันจะมีปกติการจ้างว่าความจะมีกรอบของมันอยู่นะคะ แต่ว่าแต่ว่าการที่ว่าจะต้องเพิ่มเนี่ย มันจะต้องชัดเจนว่ามันมีงานงอก ถ้างานงอกแล้วก็พูดกันตรงๆ มันไม่มีการหลอกลวงใช่ไหมพูดกันตรงๆ มีข้อที่ว่าเออมันเพิ่มอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเป็นตามตามนั้นมันก็จะไม่เป็นการหลอกลวงเพื่อให้ได้เงินเพิ่มนะคะ
ตัวตัวตัวเงินเพิ่มนี่รู้สึกจะเยอะเนาะ
ก็มี
อืม
ในมารยาทนี่ก็คือ
เยอะ ขนาดขนาดขนา อย่างนี้นะ
เยอะ
ก็
ครับ
เยอะ
เหมือนกับการหลอกลวงเขาเนาะลูกความแทนที่จะเสียเท่านี้
อืมใช่
ก็มีคนบ่นนะว่าโอ้สู้คดีนี่หมดเนื้อหมดตัวก็มี
ใช่ใช่ ใช่ใช่อย่างนี้แหละเนี่ย
ก็มันเกิดจากนี่แหละ เกิดจากทนายนี่ไม่ซื่อตรง
ใช่ ใช่
ก็พยายามที่จะเรียกเงินเพื่อให้ตัวเองได้เงินเนาะ
อืม
มันมัน
ก็
ในหลายวงการมันก็มีอย่างนั้น
ก็คือ ก็เนี่ยใช่
เดี๋ยวมันมีไม่ไม่มันมีมันเดี๋ยวเดี๋ยวขอ
อย่างหมออย่างเงี้ยเออเดี๋ยว โอเค
เดี๋ยวจะไปพูดถึงหมอที
ม้วนนิดนึง
ไม่ใช่เรากำลังพูดถึงเรื่อง
เออมันมีมีมี อีกอันหนึ่งก็คือ คดีมีคดีเดียวใช่ไหมครับผมก็แตกสาขานั่นแหละก็คือการใช้อุบายเหมือนกันนะครับผมทั้งทั้งที่ความจริงแล้วมันควรที่จะหยุดได้ตรงนั้น
เออ ใช่
อาจจะบอกเขาว่าทำนี้มันจะเพิ่ม มีทางชนะเพื่อใช้กลอุบายได้เหมือนกันมันไม่มันมันบางมากนะครับ
เออใช่ใช่แล้วให้เขาเนี่ย
ในส่วนนี้บาง
ในในส่วนนี้
อาศัยความโกรธที่เขามีต่อ
ความนี
เรา
กันเนี่ยเออ
่ใช่เพื่อให้ได้เงินมาก็ได้
เรา ถ้าถ้าหากถูกร้องในประเด็นเหล่านี้เนี่ยคณะกรรมการจะไปพิจารณาว่าในในจุดนี้เนี่ย
พฤติกรรมอย่างนี้มีไหม
พฤติกรรมอย่างนี้เนี่ยมองได้ไหมว่าคนนี้นี่มีปัญหานะก็คือสุกฉวยผลประโยชน์เนาะ
ใช่
ใช่ใช่
คดีมันจะจบคุณก็ไม่ให้จบนี้
มันคุมได้เยอะ มันคุมได้เยอะ
หรือคดีไม่น่าจะจบคุณก็ไปจบโดยที่โอได้อีกฝ่ายหนึ่งมา มันก็อาจจะอยู่ในคนละข้อเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าในในประเด็นอย่างนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก
มันจะเป็นอยู่ในข้อ ข้อสิบสี่แหละครับ
เดี๋ยว คุณสมพงษ์ว่าท่านอะไรก็ทีละคน <laughs> ตอนนี้กำลังถกเถียงให้ให้ฟังอยู่
ค่ะ
ต่อไปมี อ่า ไล่ไปได้ไหมข้างล่างนี่มีมีถึงนี่ใช่ไหม
เอาความ
อ่า
อ่าต่อไปก็ได้ครับ
ใช่ใช่อ่ะ
ทนายความด้วยกัน
ต่อทนายความด้วยกันนะทีนี้
โอเค ทีนี้เราล่ะทีนี้
ไม่ไม่แย่งคดีเขา
โอเค
เออ
ไม่โฆษณาเรื่องค่าว่าค่าจ้าง
ค่าจ้าง
คุณวุฒิอ่าโอเค
คุณวุฒิเออ
ไม่พฤไม่ประพฤติผิดศีลธรรมอันดีของประชาชนนี่นะครับผมคำแนะ
ศีลธรรมอันดีของประชาชน ไม่อืม
ไม่ดำเนินการใด ๆ เพื่อให้สินบนแก่คนที่หาคดีมาให้
อืม
ไม่แต่งกายไม่สุภาพ
เออตรงนี้
แล้วแล้วแล้วไปไล่หน้าศาลแบบคุกฝุ่นมันผมนี่เลือดถูกถอนมายาก
อ้าวอะไรเรื่องอะไรล่ะ
แต่งตัวไม่สุภาพ แต่งตัวไม่สุภาพเนี่ยอธิบายหน่อยอธิบายหน่อยอะ
เอาอย่างนี้ เออไม่แต่งตัวไม่สุภาพมันจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือว่าเราเนี่ยนะทนายความเรามี
เออใส่รองเท้าแตะขึ้นศาลนี้นะ
เรา ไม่เรามีสถานะอยู่สองอย่างเนาะ
อืม
ทนายนงตอนนี้บริเวณไม่ได้ใช้ความเป็นทนายนะเรามานั่งคุยกัน
อืม
ทนายอุทัยไปในฐานะเอ่อของทนายหรือเปล่าล่ะเออคุณ
ยูทูบเบอร์ ยูทูบเบอร์
ยูทูบเบอร์
เป็นยูทูบเบอร์
อ่า
ไม่เกี่ยว ถ้ามันจะเกี่ยวน้องมองว่ามันจะไปศาลน่ะ คุณใส่มันมีคดีหนึ่งอยู่ที่
อ๋อเขาบอกว่าไปศาลแต่งตัวไม่สุภาพ
ศรีสะเกษน่ะ มีมีการโดนร้องวันนั้นใส่รองเท้าแตะขึ้นไปในศาล
ไปศาลเพื่อเพื่อเพื่อ
ใส่เสื้อเห็นไหม
เพื่อไปดำเนินการทางบนพิจารณาทางศาลก็คือ
ในในห้องพิจารณาเลยหรือว่าในห้อง
เอาในศาล
ใน
สำนวน
นั่นแหละมันก็ไม่ถูกมันก็ไม่ดีเพราะว่า
ในในศาลเนี่ยไม่เกี่ยวก็ได้ก็คือก็คือไป
ก็คือใน
ถูกถูกร้อง
โดนเดินที่บริเวณศาลคือชั้นบนของศาลนะครับ
ใช่ คือไปทำหน้าที่ทนายอ่ะ
เข้าไปแล้วเออ
ไปทำหน้าที่ทนายนะครับผม
เช่นไปขอคัดถ่ายเอกสารอะไรเนี่ย แต่ใส่รองเท้าแตะใส่กางเกงขาสั้นในนี้ก็ไม่เหมาะสมแล้ว
ถูกก็ไม่เหมาะ
ว่าไม่ได้
ใช่ไหม
มันไม่ได้เลยอย่างนั้น
ก็นี่แหละที่
แต่ว่าถ้าเขาไม่ร้องก็ไม่เป็นไรแต่ว่าทนาย
เอ่อที่บอกว่าแต่งตัวไม่สุภาพนี่
ทนายที่นั่นอ่ะเขาเขาเขาร้องไง
เอ่อไม่ไม่ใช่ว่าผมใใส่เสื้อองค์ปู่ปริจิตไปแบบนี้ แล้วก็ไปนั่งไลฟ์สดหน้าศาลนี่ ไม่ไม่ใช่นะครับตอนนี้ผมไม่ถูกขออนุญาตแบบนี้นะ
พี่อุทัยมันก็จะมี
ผมไปในฐานะยูทูบเบอร์นะ
แล้วอย่างหนึ่งมันก็เคยมีว่ามีทนายดัง ๆ ของที่เรารู้จักนี่แหละเขาแต่งใส่กางเกงยีนใส่เสื้อยืด มีคนไปโจมตีเขาว่าแต่งตัวไม่เหมาะสม แต่จริง ๆ ก็ไปโจมตีแต่มันทำอะไรก็ได้ไหมล่ะเขาเขาเป็นทนายเขาไม่ได้เป็นอยู่ตลอดชีวิตเหมือน ไม่ใช่ ก็เหมือนทุกอาชีพนั่นแหละ
ก็ต้องใส่สูทเดินเดินข้างถนนตลอดเนี่ย
เออไม่ใช่ เออ นอกจากอ่าอาจจะมีตุลาการเนี่ยเนาะที่จะเข้มข้น
ตัวตัวนั้นคือตุลาการอย่าไปพูดถึงท่านเดี๋ยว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 งานจะงอกกับเรา
เออเออจะต้องเข้มข้นไหม ไอ้นี่ความรู้ทั่วไปตุลาการต้องระมัดระวังมากแต่เราเป็นทนายเออ
คือตุตุลาการคือชั้นที่ต้องเราเรากับเราเยอะนะ
ใช่ เพราะว่า
ส่วนทนายนี่ ถ้าอยู่นอกศาลก็ไม่เป็นไรอยากแต่งตัวอะไรก็แล้วแต่นะ แต่ถ้าไม่ใส่กางเกงเนี่ยโดนอีกข้อหาหนึ่งนะ
อันนี้บางคนอาจจะบอกว่าไม่เรื่องคุณวุฒิอย่างเงี้ย คือเราเราพูดถึงว่าเราเราเราเป็นทนายนะ เราเราเป็นทนายนะแล้วเราก็คุยกันว่าเออเราเนติบัณฑิตไทยนะ อันนี้ทนายนพเนี่ยก็ทนายธรรมดาประสบการณ์ ก็คือว่าเราพูดเรื่องนี้ แต่ว่าเราไม่ได้เอาไปแอบไปอวดอ้างนะคะบางทีโฆษณาเลยขึ้นเว็บไซต์อย่างนี้เดี๋ยวนี้มี
กูเก่งกว่าเพื่อนเลย
เอออย่างนั้นมันไม่ได้ เออ
แต่
นะคะ มันขึ้นกับเจตนา
คือสำนักงานเนาะหน้าสำนักงานเราก็จะติดว่าอ่าทนายอุทัยปาทองนบนบท
ทนายอุทัยบาทอง ทอใช่
เนาะ ทนายถนอมศรีปาทองเออปทุมบาลที่เปลี่ยนนามสกุลเลยนะเป็นนบนบททนายนบทนาย
รัฐพล
รัชพล
รัตพลปทุมบาลนบเนี่ย อันนี้เป็นการโฆษณาไหม
มันเป็นการบอกกล่าวเขาให้รู้ ไม่มันเป็นการ
ไม่ไม่
ไม่การโฆษณานะ
บอกกล่าวเขาให้รู้
ครับ
เพราะว่าสำนักงานพวกเรานี่จะทำประมาณนี้แหละ ก็จะขึ้นขึ้นไว้
เออ มันก็เป็นองค์ประกอบที่จะให้ทนายไอ้ลูกความเขาตัดสินใจ
ให้ลูกความมั่นใจ
เขาตัดสินใจ
ด้วยแต่ไม่ไม่ไม่เป็นการโฆษณา
เออ
เพราะว่าการโฆษณาส่วนมากก็จะไปเปรียบเทียบคนอื่นใช่ไหม
เออ ใช่
ถูกถูกโฆษณา
ว่าโอ้ยอยากจ้างคนนั้นเลยอู้มันแค่จบปริญญาตรีผมที่จบเนนี่โดนนะแบบนี้ใช่ไหม
เออเออใช่ใช่ใช่แบบนั้นใช่ใช่ใช่โอ้ยบางนั้นมันสิเก่ง
โอเคนะครับ
คือถ้า
กว่าได้ยังไง
ถ้าถ้าโฆษณาเรื่อง
เออมันแค่จบเน
เออมันแค่นั้นสินะไม่ได้เออ
อ่ามันแค่นั้นมันไม่จบเนประมาณนี้ก็ไม่ได้นะครับ แบบนี้หรือได้ยินผมพูดหรือแบบนั้น <laughs> แต่พูดในฐานะยูทูบเบอร์ก็คนละอย่างกันนะครับก็
เราไม่ได้ไปเบียดใครเราไม่ได้ไปเอาตัวเราไปข่มคนอื่นเลย
มาโอเคเขาบอกว่า
คือ
FC มีคำถามถามท่านทนายอุทัยได้เลยในช่องผมนะ แต่ส่วนมากก็จะอ่านอยู่หรอกเพราะคนไม่เยอะนะ
เราไม่ได้อ่านเลยในช่องของตัวเองเนี่ยนะคะ
สวัสดีคุณแบ็คแจ็ค นี่อ่านเลย.